ค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel วรทิพย์แทรกเตอร์ค่ะ วันนี้เรามีรถสวยๆมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ คันนี้เพิ่งเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยค่ะ เป็น คูโบต้า บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส นะคะ เป็นตัว S ตัวใหม่นะคะ ยี่สิบสี่ แรงม้าค่ะ สวยๆนะคะ คันนี้จดทะเบียนปี หกหนึ่ง เท่านั้นค่ะ คันนี้เป็น บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส นะคะ เป็น โฟร์ ดับเบิลยู ดี Power นะคะ จดทะเบียนปี หกหนึ่ง ค่ะ อุปกรณ์ สอง ชิ้นค่ะ มาพร้อมใบมีดหน้าอย่างที่เห็นเลยค่ะ เป็นคานโค้งนะ แล้วก็มาพร้อมผานหลังนะ เป็นผาน สามคูณยี่สิบ ค่ะ ตราช้าง ผาน สามคูณยี่สิบ ตราช้างสวยๆ งามๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปไว้ให้นะ ในส่วนของผานหลังค่ะ คันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าเดิมทุกจุดค่ะ ไม่ได้ผ่านการทำอะไรมาเลยเนาะนี่เราก็ให้ดูสภาพกันแบบนี้เลยนะคะ เดิมทุกจุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง อ่า สีสันนะคะ เดิมๆเลย กระทะล้ออะไรต่างๆนะ ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ล้อยางก็เดิมมาจากบริษัทเลยค่ะ ไม่ได้ผ่านการทำอะไรมาเลยนะ คันนี้ ระบบ พี โอ ระบบไฮดรอลิก ยกขึ้นลงได้ตามปกติเลยค่ะ smooth เลยนะคะ พี โอ ก็ปั่นได้อย่างรวดเร็วเลยไมล์อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยหกสิบสอง ชั่วโมงการทำงานประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมไมล์นะคะ อุปกรณ์ สอง ชิ้นค่ะ จดทะเบียนปี หกหนึ่ง สวยๆ สภาพเดิมๆนะคะ คันนี้ ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ส่งฟรีทั่วไทยค่ะ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ส่งฟรีทั่วไทยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สอง เจ็ด นะคะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่ตำบลท่ามะเขือ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์เลย นี่ ไมล์ สี่ร้อยหกสิบสอง ชั่วโมงการทำงานค่ะ ทางร้านเรารับตีเทิร์นด้วยนะคะ ตีเทิร์นรถด้วยค่ะ เอารถเก่าของท่านนะคะ มาตีเทิร์นเป็นรถของร้านเราไปได้นะคะ ให้ราคาตามจริงนะ ให้ราคาตามสภาพเลย ทางร้านเรามีค่าแนะนำด้วยนะคะ ถ้าท่านใดมีญาติเนาะ หรือว่าคนรู้จักที่สนใจอยากจะซื้อรถแทรกเตอร์นะคะ ทางร้านเรามีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทต่อหนึ่งคันค่ะ ฝากแนะนำกันไว้ด้วยนะคะ ร้านวรทิพย์แทรกเตอร์นะคะ ขายรถแทรกเตอร์มือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ คันนี้ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท อุปกรณ์ สอง ชิ้น จดทะเบียนปี หกหนึ่ง ค่ะ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ เดี๋ยวเราจะแนบเบอร์ไว้ให้นะคะ ใต้คลิปเลย ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ